ค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ แปดสิบหก ตารางวา อยู่ใกล้ตลาดบ้านน้ำเกี๋ยนนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน บ้านน้ำเกี๋ยน อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ตำบลน้ำเกี๋ยน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านนะคะ ราคาของบ้านหลังนี้นะคะ เพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ เจ้าของขายเองไม่ติดภาระใดๆนะคะ ท่านใดสนใจสามารถโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมบ้านกันก่อนได้นะคะทุกท่าน ไปดูทำเลกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน แปดสิบหก ตารางวา จังหวัดน่านนะคะสำหรับคลิปนี้ JK โน ใส่รายละเอียดไว้สำหรับทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ